สวัสดีค่ะ วันนี้มาใน episode ที่ 2 ของเกมที่ออกแบบจากไทย Developer กันนะ วันนี้มาในเกมที่ชื่อว่า Foggy Woolly ค่ะ จากนักออกแบบที่ชื่อว่าพี่มนตรีนั่นเอง พี่มนตรีจริงๆ ไม่ใช่นักออกแบบแบบหน้าใหม่เลยนะ ถ้าเกิดใครที่แบบเคยเล่นบอร์ดเกมกันมาก่อนจริงๆ พี่มนตรีเขามีเกมแรกที่ออกแบบมาก็คือชื่อว่าเกมว่า Sim Soccer ตอนนั้นเป็นเกมเล่น 2 คนเป็นเกมแบบธีมเกมฟุตบอลน่ะเกมนั้นเป็นเกมแรกของเขาซึ่งออกในปี 2013 ถัดมาในปี 2014 เป็นการ์ดเกมที่ชื่อว่า Garden Trade นะคะ ส่วนตัวนี้จริงๆจะบอกว่าออกปีในปี 2019 ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ เพราะจริงๆ ตัวเนี้ยออกมาครั้งแรกปี 2018 คือปีที่แล้ว แต่ว่าตัวนั้นนะขอเรียกว่าเป็น first edition ละกัน ซึ่งตัวนั้นจะแบบ homemade นิดนึง คือหลายๆอย่างที่เป็นแกะที่เป็นบอร์ดนะอันนั้นพี่ดนตรีเขาแบบทำเองแบบ custom made จากที่บ้านเลย แต่ว่าอันนี้คือเป็นแบบ mass production และโรงงานซึ่งผลิตซึ่งมีการเปลี่ยน artwork ใหม่นะ เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่เคยเห็นตัว Foggy Woolly ใน first edition มาก่อนมาดูกันค่ะว่าตัวนี้ที่เป็น second edition เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างหน้าตาอะไรยังไง สามารถเข้าไปติดตามผลงานของเกมนี้รวมถึงเกมอื่น ๆ ที่อาจจะออกมาตามมาของพี่มนตรีได้จากที่ Facebook ของเขานะคะ เป็นชื่อใช้ชื่อ Facebook ว่า Sim Soccer นั่นเองอ่ะมาดูตัว Foggy Woolly ตัวนี้กันค่ะ ตัวนี้เป็นธีมเกมแนวเหมือนกับเรามีฟาร์มเลี้ยงแกะนะ มีแกะอยู่ 9 ตัวเท่านั้นเอง อยู่ในช่อง 9 ช่อง แล้วมันมีหมาป่าเนี่ยบุกเข้ามาเพื่อมากินแกะของเรา ระบบเกมใช้การประมูลค่ะว่าหมาป่าตัวนี้ที่เข้ามา เราจะรู้เลยว่ามันเนี่ยกำลังจะเข้ามากินแกะของเราในคอกไหน ถ้าเราไม่อยากให้เขาเข้ามา เราก็ต้องยอมที่จะแบบส่งคนงานไปไล่เขา แต่ว่าคนงานเรามีจำกัดค่ะเพราะฉะนั้นจบเกมเนี่ยแกะที่เหลืออยู่ ถ้ามีคนงานดูแลแกะเหล่านั้นจะมีแต้มแต่ถ้าจบเกมแกะเหล่านั้นไม่มีคนดูแลแกะเหล่านั้นก็ไม่ได้แต้มเช่นกันนะระบบเกมเล่นง่ายมากๆค่ะ ตัวเกมตัวนี้เล่นได้ 2-4 คนที่กล่องบอกว่าใช้เวลาเล่นประมาณ 20 นาทีแนะนำตั้งแต่อายุ 10 ปีขึ้นไป เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์แล้วก็วิธีการเล่นเกมนี้กันค่ะ ทีนี้มาดูบอร์ดตรงกลางกันบ้างค่ะ ซึ่งด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นตัวสกอร์แต้มเนอะเอาไว้ตอนนับแต้มตอนจบเกมอย่างเช่นถ้าตอนสีเหลืองเนี่ยอย่างเงี้ยหญิงก็จะตัว marker มาสกอร์ว่าแบบเราได้แต้มเท่าไหร่นะคะ ทีนี้ตรงกลางตอนเริ่มเกมเนี่ยจะเห็นว่ามันมีจุดคำว่าสตาร์ทเริ่มขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีจุดส้มส้มส้มแล้วก็เหลืองเหลืองแล้วก็จะวนอย่างเงี้ยส้ม 3 เหลือง 2 ส้ม 3 เหลือง 2 นะเราก็คือจะกะเอาสุ่มเหรียญที่เป็นสีส้มเนี่ยคือเหรียญหมาป่าไปวาง 3 อันแล้วก็สุ่มสีเหลืองอีก 2 อัน สลับอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนกระทั่งครบเลย ส้ม 3เหลือง 2 นะคะ เพราะนั้นทั้งหมดแล้วเนี่ยเกมเนี่ยจะเล่นทั้งหมดเนี่ยอันนี้มันเป็นการนับรอบของการเล่นด้วย เพราะนั้นเนี่ยเล่นจบมันจะ 18 รอบพอดี ไม่ว่าเล่นกี่คนก็ตามก็เล่น 18 รอบ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอวางเสร็จปุ๊บหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ ซึ่งเหรียญสีส้มที่เป็นเหรียญหมาป่าจะต้องใช้พอดีเนาะแต่ว่าเหรียญสีเหลืองเนี่ยอาจจะมีเหลือบ้างอยู่ในเกม ซึ่งที่เหลือก็ไม่ต้องใช้ก็ต้องเก็บไป อันนี้เป็น setup เริ่มต้นของบอร์ดตรงกลาง หลังจาก set up เสร็จแล้วเนี่ยร่างหน้าตาจะประมาณนี้บอร์ดอีก 2 สี อันนี้หญิงสมมุติว่าเล่น 3 คนหญิงให้เห็นคิวเฉยๆนะจะได้โฟกัสดูที่บอร์ดตัวเองเกมเนี่ยมันจะบอกว่าหมาป่าเนี่ยมาบุก โดยที่สมมติรอบแรกเนี่ยเราเอาตรงนี้เข้ามาวาง ก็จะบอกว่าหมาป่าเนี่ยจะมาบุกเราที่ มากินแกะของเราที่เบอร์7ซึ่งถ้าเราไม่อยากได้หมาป่าตัวนี้สุดท้ายเราต้องส่งคนไปไล่ก็คือเราจะเสียคนงานไปนะคะเกมเนี่ยจะไล่เล่นปุ๊บตรงเนี้ยอย่างที่บอกคือเล่นจนกระทั่งตัวโทเค็นตัวเนี้ยหมดเล่นทั้งหมด18รอบสมมุติว่าจบเกมหญิงมีแกะเหลือ6ตัวแค่นี้นะคะก็ต้องดูด้วยว่าคนงานเหลือเท่าไหร่ถ้าเกิดหญิงมีคนงานเหลือแค่5คนสุดท้ายเนี่ยแกะเนี่ยก็จะไปคู่กับคนงานถ้าตัวไหนที่ไม่มีคนงานจะไม่ได้แต้มแล้วก็จะได้แต้มโดยการที่สมมติถ้ามีคู่อย่างนี้ก็ได้ตัวเนี้ยก็จะได้4แต้มตัวนี้5แต้มตัวนี้6แต้ม3แต้ม2แต้มตัวนี้ถ้าไม่มีคนงานก็ไม่มีแต้มจบเกมก็คือใครได้มากสุดชนะเพราะฉะนั้นจุดประสงค์เกมก็คือพยายามรักษาแกะของเราให้ได้มากที่สุดนะตัวที่แต้มยิ่งสูงยิ่งพยายามจะต้องเก็บเอาไว้รวมถึงอย่าลืมเหลือคนงานตอนจบเกมด้วยนะคะอันนี้คือคอนเซปต์ของเกมทีนี้มาดูกันซิว่าแล้ววิธีการกติกาการเล่นเล่นยังไงอย่างเมื่อกี้ที่บอกก็คือสมมติเริ่มเกมมาปุ๊บเนี่ยหมาป่าตัวแรกที่บุกขึ้นมาเนี่ยคือหมาป่าเบอร์7นะคะสมมติหญิงเล่นคนแรกหญิงอาจจะบอกว่าอุ้ยเบอร์7โอ้โหแต้มเยอะหญิงไม่อยากได้ตัวคนงานตัวนี้เล่นจริงๆจะเก็บเป็นความลับจะกำไว้ในมือแต่หญิงขอวางไว้บนโต๊ะก่อนละกันสำหรับตอนวิธีสอนเล่นสมมติหญิงไม่เอาหญิงผ่านนะคะต่อไปสีฟ้าอาจจะเอาไหมสมมติเขาไม่เอาเหมือนกันสมมติเขาผ่านสีส้มเอาไหมไม่เอาก็ผ่าน สมมติผ่านโอ้โหผ่านกันหลายคนเลยสมมติหญิงก็ไม่เอาสีฟ้าก็ไม่เอาสมมติสีส้มก็ไม่เอาพอวนกลับมาถึงหญิงอีกสมมติหญิงบอกหุ้ยแหมคนงานมันเริ่มเยอะละเอ้ยเอาแล้วกันถ้าเอาเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะได้คนงานทั้งหมดเลยนะคะมาเก็บเอาไว้นะคะแล้วหมาป่าเนี่ยเราก็คือเราปล่อยให้หมาป่ามากินแกะของเราตัวนั้นแกะของเราตัวนี้ก็จะ bye bye ลาไปก่อนคือออกไปเลยจากเกมเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะไม่มีแกะตรงนี้กลับมาแน่นอนนะคะนี่คือจบรอบที่1รอบที่2เพิ่มขึ้นปุ๊บเนี่ยถ้าหญิงเป็นคนที่เอาโทเค็นมาเมื่อกี้คนถัดไปก็คือสีฟ้าเนี่ยจะเป็นคนประมูลตัวนี้เป็นคนถัดไปเพราะฉะนั้นสีฟ้าก็เหมือนเดิมเอาไหมสมมติว่าบอกไม่เอาสมมติคนนี้เอาไหมไม่เอาสมมติหญิงก็ไม่เอาอีกนะคะก็วนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆสมมติรอบนี้จบที่สีส้มสมมติฟ้าไม่เอาสมมติส้มบอกส้มเอาอ่ะงั้นส้มก็จะได้คิวไปแล้วส้มก็ต้องเอาหมาป่าตัวนี้ไปกินตรงแกะที่เบอร์4ซึ่งถ้าเกิดไปเจอความสามารถพิเศษอ่ะอย่างเช่นความสามารถพิเศษอย่างเช่นตัวนี้ที่ได้มาตอนเริ่มเกมอย่างเงี้ยก็คือตอนระหว่างเล่นนะคะใช้เมื่อไหร่ก็ได้คือสามารถขยับแกะหนีได้อย่างตัวนี้คือขยับเป็นแนวเฉียงความสามารถพิเศษตรงนี้ก็อาจจะมีเหมือนกันอย่างเช่นตัวนี้ก็อาจจะ move แต่วิธีการประมูลจะเปลี่ยนไปสมมตินะสมมตินี้เอาออกก่อนสมมติตอนนี้มาเริ่มที่หญิงวิธีการประมูลคือถ้าหญิงอยากได้ความสามารถพิเศษตัวนี้สิ่งที่ต้องทำคือเราต้องพูดเลยว่าเรายอมจะจ่ายคนงานกี่คนสมมติหญิงบอกเริ่มต้นเท่าไหร่ก็ได้เริ่มต้น0ก็ได้สมมติหญิงบอกว่าหญิงขอเริ่มต้น2นะถ้าคนถัดไปอยากสู้ต้องพูดอย่างนั้นหญิงอาจจะบอก2คนนี้อาจจะบอก3คนนี้จะบอกผ่านถ้าหญิงกลับมาที่หญิงหญิงบอกผ่านอีกเพราะนั้นคนนี้จะต้องเสียคนงาน3คนแล้วเขาจะได้โทเค็นตัวนี้ไปเลยอันนี้คือการประมูลความสามารถพิเศษคิวตรงนี้จะรออยู่ตรงนี้สมมติอันนี้สีน้ำเงินได้อันถัดไปมาอีก สีส้มจะมีสิทธิ์เป็นคนแรกเหมือนเดิมค่ะสีส้มอยากเริ่มเท่าไหร่สมมติสีส้มบอก1สมมติหญิงบอกผ่านคนนี้ก็ผ่านไม่เอาเลยคนก็จะจ่ายอีก1แล้วคนนี้ก็จะได้ไป เนี่ยพอรอบถัดไปค่ะพอเป็นรอบนี้ปุ๊บเนี่ยสิ่งที่พิเศษขึ้นมาคือในรอบเนี้ยใครก็ตามยอมเอาหมาป่าตัวนี้ไปเขาจะได้คนงานที่นอนอยู่ตรงนี้ทั้งหมดไปด้วยอันนี้คือความหมายของ cube ในเกมอย่างที่บอกค่ะเกมจะดำเนินไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งจบ18รอบแล้วสุดท้ายเราก็จะมานับคะแนนกันแต่ที่นี่อาจจะสังเกตเห็นนิดนึงว่าหมาป่าเนี่ยความสามารถเนี่ยมันไม่ได้มีหมาป่าตัวที่มากินอย่างเดียวมันจะมีช่องตรงนี้ตรงที่เป็น top middle low ด้วยความหมายคือสมมุตินะตอนที่ประมูลมาเนี่ยสมมติหญิงได้ตัวนี้มานะคะซึ่งมันก็ไม่ดีหรอกมันจะมาสมมุติถ้าเป็น top เนี่ยมันก็จะมาวางตรงนี้ความหมายคืออะไรตอนจบเกมก่อนที่สกอร์แต้มสมมุติตอนจบเกมนะหญิงมีของหญิงแบบนี้นะคะสมมติตรงนี้2ตัวนี้หญิงก็โดนกินก่อนที่จะจับคู่สกอร์แต้มทั้งหมดตัว top เนี่ยมันจะกินตัวที่ใกล้ที่สุดเพราะฉะนั้นตัว9แต้มเนี่ยถึงแม้จะรอดจากเจ้าหมาป่าเบอร์9แต่ตัวนี้ไม่รอดมันคืนมาซุ่มกินเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็จะมากินตัวนี้แทนเนี่ยแล้วจบเกมเนี่ยหญิงก็จะกลายเป็นว่าหญิงก็จะเหลือแกะแบบนี้ ยกเว้นว่าก่อนที่จะจบจริงๆหญิงอาจจะแบบวิสามารถใช้ความสามารถโทเค็นในการ move ถึงแม้จะโดนกินแต่หญิง move ตัวนี้ขึ้นมานี่คนมาด้วยงั้นจาก5แต้มก็จะกลายเป็น9แต้มเท่านั้นเองนะคะแล้วก็เราก็จะมานับแต้มกันว่าจบเกมใครได้แต้มเยอะที่สุด มาดูความสามารถของเหรียญพิเศษในเกมนี้กันว่าทั้งเหรียญทั้งหมดเนี่ยมันมีอะไรกันบ้างก็คืออย่างเช่นตัว move อย่างเงี้ย move เนี่ยจะ move ได้ตามแค่ลูกศรเท่านั้นนะคะอย่างเฉียงเนี่ยมันจะมีเฉียงฝั่งนี้กับเฉียงฝั่งนี้เพราะนั้นต้องตามลูกศรเท่านั้นไม่ใช่แบบกลับด้านก็ได้อาจจะมีขยับขึ้นขยับบนล่างหรือขยับซ้ายขวานี่ move นี่น่าจะเข้าใจไม่ยากแล้วตัวพิเศษพวกนี้คืออะไรอย่างเช่นตัวนี้ค่ะบอกว่าตอนจบเกมเราสามารถดึงแกะออกมา2ตัวแล้วคู่นั้นเนี่ยคือได้8แต้มเลยอย่างเช่นอะไรอย่างสมมติตอนจบเกมหญิงอาจจะแบบ2ตัวนี้หญิงอาจจะรอดแต่หญิงบอกโหถึงมันจะมีคนงานไปอยู่คู่มันก็ได้1แต้มกับ2แต้มก็บวกเป็น3แต้มเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ถ้าหญิงดึง2ตัวนี้ออกมาแล้วก็ใช้กับความสามารถตัวนี้2ตัวนั้นจะกลายเป็น8แต้มทันทีโอ้โหแสนดีดีนะคะที่เหลือล่ะตัวนี้ล่ะคะตัวนี้บอกว่าแกะ2ตัวบวกคนงาน1คล้ายๆกันก็คือสมมติหญิงดึงออกมาจากบอร์ด2ตัวนะคะแล้วเอาคนงาน1คนนะคะเซตเนี้ยของหญิงจะมีค่า10แต้มเพราะฉะนั้นอันเนี้ยจะคล้ายๆอันนี้เลยอันนี้จะเป็นแกะ1ตัวกับคนงาน3คนเซตนี้จะเป็น12แต้มนะคะส่วนอันนี้ค่ะเป็นคนงานที่เหลือจริงๆตอนจบเกมเมื่อกี้ยินหรือบอกนิดนึงว่าจบเกมเรานับแกะที่อยู่บนบอร์ดใช่ไหมคะแล้วเราก็นับตัวคนงานด้วยถ้าเหลือแต่ว่าปกติแล้วเนี่ยคนงานเนี่ยที่เหลือเนี่ยทุกๆ2คนเนี่ยเป็น1แต้มนะคะถ้าเราเหลือ4คนก็ได้2แต้มแต่ถ้าเรามีตัวนี้ทุกๆ2คนจะกลายเป็น3แต้มเพราะฉะนั้นเซตเนี่ยจะกลายเป็น6แต้มเลยนะคะตัวนี้ค่ะแกะที่เหลือรอดทุกตัวได้ตัวละ1แต้มที่แกะที่ตัวเหลือรอดทุกตัวเนี่ยความหมายคือยังไงสมมติอันนี้หญิงเอาออกไปก่อนเดี๋ยวแอบยกตัวอย่างนี้ด้วยนะคะสมมุติว่าแกะบนบอร์ดเนี่ยเราอาจจะเหลือ5ตัวนะคะแล้วเราเกิดมีจับเซตอย่างเงี้ยที่ทำให้ได้10แต้มเพราะฉะนั้นเนี่ยสมมติแกะบนบอร์ดมี5ตัวบวกอีก2เนี่ยก็คือเท่ากับมีแกะทั้งหมดเหลือรอด7ตัวเพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยเท่าแค่นี้จะทำให้เราได้7แต้มนั่นเองนะคะ อันนี้คือความสามารถตัวนี้อันนี้ล่ะโหปืน-3คืออะไรอันนี้จะเกี่ยวกับทายหมาป่าค่ะอย่างเช่นสมมติว่าหญิงอะตอนหญิงประมูลหญิงได้หมาป่าที่เป็นเบอร์8แทนที่หญิงเอาตัวนี้จะไปกินแกะที่อยู่เบอร์8หญิงสามารถ-3ได้เพราะฉะนั้นอะ8 -3 เบอร์5เพราะฉะนั้นอะหมาป่าจะไปกินแกะเรา ตรงที่อยู่ตำแหน่งเบอร์ 5 เกิดโชคดีตรงเบอร์ 5 แกะโดนกินไปแล้วก็คือเหมือนไม่โดนอะไรเลยนั่นเองนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายตัวนี้ค่ะ อันนี้คือสามารถขโมยคนงานได้ 2 คนขโมยจากไหน ขโมยจากตรงนี้นะคะ จากบอร์ดของเราตรงกลางตรงเนี้ย สมมติตอนที่เราประมูลสีเหลือง สมมติ ตรงนี้ไม่เห็น อันนี้ สมมติตรงที่เราประมูลอย่างเงี้ย1 2แล้วเราก็จะมีหมาป่า1 2 3ใช่ไหมคะ สมมติตอนที่เราประมูลชิ้นเนี้ยมันจะมีตรงเนี้ยเหลือ สมมติมีคนเอาไปปุ๊บจะมีคนจ่ายคิวตรงกลางมา สมมติตรงเนี้ยมีอยู่5ถ้าเรามีคิวเนี้ยนะคะ ซึ่งคนถัดไปอ่ะพอเขาประมูลชิ้นเนี้ยเขาจะได้คิวทั้งหมดไป ถ้าเรามีคิวอันนี้ค่ะ มันจะสามารถขโมยคนงานที่อยู่ตรงนี้ได้2คนนั่นเองอันนี้คือความสามารถพิเศษของเหรียญอันนี้ มาเริ่มกันค่ะ ของพี่เป็นบอร์ดสีเหลือง ของแคนเป็นสีส้ม แล้วก็ของเยลเป็นสีม่วง รอบที่1หมาป่าจะบุกที่แกะของเราที่เบอร์5พี่เริ่มก่อน ไม่เอา พี่ก็เอาคนไปไล่
ไล่ สวนได้ไหม
ไม่เอาเหรอ ฉันลงแล้วเธอต้องมีคนเก็บแน่เลยอ่ะ ไปเบอร์ 2 อ่ะ
แคนเก็บอยู่แล้วอย่างเงี้ย
ไม่รู้
พี่เก็บเอง
อ่ะ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าเก็บปุ๊บก็คือแปลว่าเราอ่ะยอมให้หมาป่าเนี่ยคือเข้ามาในส่วนของเรา เพราะฉะนั้นมันก็จะกินแกะเบอร์5ของเราหายไปเลย พอเก็บเสร็จปุ๊บคนถัดไปก็คือจะถัดจากพี่บนทางซ้ายก็จะเป็นแคนคนแรกที่หมาป่าจะมากินแกะข้อที่2
ก็เป็นแคน
ไป
พี่ว่าคุ้มแล้วนะ
เก็บ
ใช่เก็บสิ
เนี่ยแคนเก็บเลยอย่างเงี้ย
แน่นอน
คุ้มกว่าฉันอีกอ่ะ อย่างเงี้ยเบอร์8ตัวนี้เยลจะเริ่มก่อน
เก็บเลยครับรอเลย
ไปสิ
<laughs>
ไป เก็บเลยพี่ค่อยมุฟ
ต้อง8 แต้มนะ ต้อง8แต้มนะ
ดีครับดีดี
อุ้ย
รวยคน
รวยคนงานอะคนงานตึม ทีนี้เป็นโทเค็นพิเศษอย่างชิ้นนี้คือมีปืนเอาไว้ยิงติด-3ในความหมายตรงนี้คือสมมุติเวลามีหมาป่ามา ถ้าเราอยากจะใช้คือเราใช้ตอนไหนก็ได้ สมมุติต่อไปหมาป่าเบอร์7มา ถ้าเราใช้โทเค็นเนี้ย-3หมาป่าก็จะไปกินตรงแกะเบอร์ 4เนี่ยถ้าเราโชคดีกว่านั้นตรงเบอร์4เราไม่มีแกะหมาป่าไม่เจอแกะจ้ะ
เบอร์4 ก็เริ่มที่ผมก่อนเพราะว่าตะกี้แคนได้ไป
เริ่มที่เยลก่อนเพราะว่าเมื่อกี้แคนได้เบอร์8ไป
เริ่มที่2ครับ
ตอนประมูลตรงนี้คือจะบอกเริ่มต้นกี่คนก็ได้ จะเอาเริ่มที่0ก็ได้2เหรออุ้ยแพงเหมือนกันนะเนี่ยแพงเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวแอบดูก่อนเรามีเท่าไหร่
หนึ่งแปด
3
ผ่านครับ
ผ่านครับ
แพงจังอ่ะอย่างเงี้ย3ปุ๊บเอามาวาง
เนี่ยต่อไป
โอ้ยลืมบอกเริ่มต้นเรามีโทเค็นพิเศษคนละ1อันนะของพี่มีอันนี้ เอาไว้หมุนบนล่างเดี๋ยวเราจะรอใช้ตอนไหนก็ได้ ตอนที่หมาป่าจะมาแล้วเราหลบหนีชแวบก็ได้ แคนเริ่ม อันนี้ความสามารถของอันนี้มันบอกว่าบวก1 VP ก็คือจบเกมแกะทุกตัวที่รอดชีวิตได้เพิ่มตัวละ1แต้ม
แคนสอง
ผ่านครับ
ผ่านจนๆอย่างเรา อย่าคิดนาน ถัดไปปึ้ง
ถ้าอย่างเงี้ยผมผ่านเลย
หุย
เอาดิพี่เอาเลย
อ่ะแป๊บนึง อันเนี้ยโลตัวเนี้ยก็คือถ้าสมมุติใครที่ได้ไปจะได้คิวตัวนี้ด้วย ถูกป่ะคะ แล้วก็จะมาวางตรงนี้ เพราะนั้นตอนจบเกมเนี่ยมันหมาป่าเนี่ยจะมากิน ในคอกตรงเนี้ยตัวไหนที่ใกล้ที่สุดมันก็จะกินตัวนั้น
ผ่านเลยครับ
เยว
อ๋องำ
รับเละ
หุย
แผนตายพี่หญิงครับ
พี่เหรอ
เก็บเลยครับหนึ่งเอง
โอ้ว่ะ
แต่พี่ลงไงแคนก็เอา
เออพี่ลงแข่งเอาอุ้ยนี่ฉันมีแต่ชีช้ำกับชีช้ำนะเนี่ย
พี่ก็เก็บแล้วก็ใช้ปืนยิง มันจะไม่โดนเลย
แต่ไม่คุ้มนะห่าง
มันไม่คุ้มไหมล่ะ
แค่สองเลข
ฮะ แกอย่าหลอกฉันแบบนี้
รอเบอร์หน้า รอเบอร์หน้าน่าจะคุ้มกว่า
เออ
แคนเอาอยู่แล้ว
เอาทำไมแคนให้พี่เยลดีกว่า
ได้เอาเลย
เฮ้ยเยี่ยมันอย่างรวยเลยอ่ะ นี่แต้มมันเยอะแล้วนะเย่ไอแคน
อ่ะพี่หญิงต้องใช้ปืนแล้วมั้ง
ลงหนึ่งดูเชิงไปก่อนพี่
เออไม่รีบดิไม่รีบอย่ารีบดิแคนไม่รีบ
เงินหมดนะพี่หญิง
ไม่รีบ
เอาครับเล่นฉีกเล่นฉีกเล่นฉีก
ไอ้นี่เก็บอย่างเดียว พี่เลขเก็บไปนี่ไม่ใช่แต้มนะ
อ่ะเริ่มที่พี่
อันนี้ก็ไว้มูฟแกะไปทางซ้ายขวา ว่าใครจะเอาใช่ป่ะ พี่ใจใจเลยพี่เริ่มที่หนึ่ง
ใจใจเลย
ใจใจเริ่มที่หนึ่งจนอย่างเราเริ่มที่หนึ่ง
สองครับ
ผ่านครับ
ตายนะ
ผ่าน
เอาไป
เอาไป
เริ่มที่ผมอันนี้คืออะไรอะความสามารถ
อันนี้อ๋อตรงนี้ก็คือจบเกมเนี่ยให้ดึงแกะของเราออกมา1ตัวแต่เราต้องวางคนงานถึง3คน เซตนั้นได้12แต้ม
ในการเฝ้า แชมแมวเลยนี้อันนี้ผมเริ่มใช่ปะ
ใช่
สาม
หู จนน่ะคนจนอย่างฉันมีสิทธิ์พูดได้หรอ ผ่าน
ผ่านครับ
โอ้ยพี่หญิงหวานเลยเนี่ยเบอร์หก เบอร์หกกับอีกห้านี่ได้อยู่ได้อยู่
โอเค แบบนี้เป็นของพี่ใช่ป่ะ
พี่หญิงผ่านใช่ไหม
พี่ผ่านเลย
แน่นอน
ทีนี้พอ3ปุ๊บใช่ป่ะ6ปุ๊บเนี่ยพี่ใช้ปืนเลย ไม่คิดแล้วฉันชอบใช้ปืนเลยทิ้งเฟี้ยงปิ้ว เพราะนั้นเนี่ยแทนที่มันจะกินเบอร์6มันก็จะไปกินที่เบอร์3แทน
อ่ะ เริ่มที่แขน
อันนี้คือ top มันก็จะมาบาแถวบนแหม แกะเบอร์9อยู่กันครบถ้วนอุ่นหนาฝาคั่ง เยอะนะตัวเนี้ยแพงนะ เฮ้ยจ่ายเยอะระวังไม่มีคนงานตอนจบเกมนะแกะไม่มีคนเลี้ยงไม่มีแต้มนะแคนแต่ใครเนี่ย
แคน เออ อ่ะเก็บเลยพี่
อยู่หรือผ่าน
ให้พี่หญิงครับ
แต่ดูพี่หญิงตังน้อย
เอ้ยแกอย่าดูถูกฉัน
อ่ะล่ออีกสักเม็ด
แกมาฉันหยิบอ่ะ
มาเอาเอง
อุ้ยเยอะมันมีเยอะอะแก เดี๋ยวเนี่ยมันมี worker มีคนงาน2 คนได้ 3 แต้มด้วยนะ
ฮ่าฮ่าฮ่าผมรออันนี้เลย เอาอย่าง เกือบละ
4
บอกตาพี่หญิงครับ
สี่เหรอน้อยจุง
มา
เริ่มไม่ดีละ
อ่ะแค่เริ่มมา
หนึ่ง
ผ่าน
ผ่านหมดนี่ฮา
พี่หญิงจะผ่านให้แคนนะ
หนึ่งเองเหรอ
ผ่านเลย
พี่ต้องตีขึ้นนักสี่
พี่มีเดินขึ้นอยู่แล้วอ่ะ
ไม่เอาอ่ะพี่ก็ผ่าน
เอาไปบาทเดียวเย้พี่หญิงผ่านผมจะได้เปิดไอ้นี้คนแรก
เท่าไหร่
เปิดมาแกต้องเปิดโอ้โหอย่างโหดอ่ะถ้าแกไม่โหดแกไม่ได้อ่ะ
นับก่อนนับก่อน เปิดไปเลยครับ5เปิดเยอะไปปะเนี่ย
เฮ้ยแคนแกต้องสู้สู้โอเคป่ะ
ผ่าน ได้ พี่อ่ะ
ผ่าน
แคนผ่าน
ไหนฉันบอกให้แกสู้ไง
พี่หญิงหวานเลยเนี่ย
ฉันให้แกสู้ไง
พี่หญิงน่าจะยอมแน่ๆแน่นอนเลย
อันนี้เหรอ
ใช่
พูดแต่ฉันไม่มีความสามารถพิเศษใดๆเลยนะฉันไม่ควรจะผ่านนะฉันพูดจริงๆแคน
ครับ
ยังจะยอมเสีย6แต้มเหรอ
แคนมีมูฟเยอะพี่หญิง
อ๋อเหรอ แต่ถ้าถึงเยลเยลมันเก็บเลยนะพูดจริงไอเยลมันต้องทำทุกทางให้ได้อ่ะ
งั้นพี่ต้องก็เก็บก่อนเลยนะ
เอาไงดีอ่ะ
เนี่ยพี่หญิงเก็บมิดมาแล้วใช้มูฟเนี่ยหลบลงไปข้างล่าง
พูดจามีเหตุผลอีกแล้วเดี๋ยวลองดิ
แต่พี่ก็จะเหลือแค่3แต้มนะ
ฉันลอง
3ดีกว่า0นะพี่
ฉันหยดดีกว่ายอมให้แกได้
เพราะถ้าพี่ไม่เอาเนี่ยแคนเอานะ
นะเริ่มที่แขน
เก็บเลยได้ไหม
เก็บเลย
รอ
เก็บเลยได้
อันนี้โดนกินเลยอะ
ใช่น้องอิงอันนี้พี่แคนจะโดนกินแล้วเนี่ย
อร่อยเลย
บาย
แคนหยิบแคนหยิบ
แต่เย็นๆสิ
แคนคิวที่เดี๋ยวก่อนคิว
ขอคำนวณก่อน
ไปหยิบไป
ที่เหลือตอนจบเกมไม่มีไอ้พวกคนงานที่เหลือจบเกม 2คนเป็น 1 แต้มเฮ้ยพูดจริงเหรอ
ไม่มี อ๋อ สองคนหนึ่ง ไอ้แคน
ครับ
ไอเด็กไอเด็กทายแล้ว
อันสุดท้ายฮะ
อ๋อสุดท้ายเหลือกันหนึ่งเอาฉันตกใจฉันนึกว่าจบแล้ว
ผมเนี่ยจะจบแล้วเนี่ยผมอะ
อ่ะพี่เอล
แป๊บนึง
ส่งมา
โหไม่น่าเลยแคนไม่
อี ลงตังมาเฮ้ย
มาเล่นฉีกหยิบเลย
เอ้ย
หมดทั้ง6แต้มเลย
ใส
เอาอะลองดู
ดีมากลงมา ฉันเก็บครับ
อีกแคน
แต่แคนใช้การ์ดมูฟก่อน
อ่ะจบแล้ว
ทีนี้จบปุ๊บก่อนที่จะสกอร์แต้มเอาเราสามารถใช้ความสามารถพิเศษใดๆได้อย่างเช่นของพี่เนี่ยพี่ขอเอาสกอร์ของพี่ก่อนนะของพี่เนี่ยพี่ขอใช้ move ก่อน move แกะพี่หนีลงมาจิ้ง แล้วก็พอตรงเนี้ยตรงที่มิดก็คือหมาป่าเนี่ยวิ่งออกมากินแกะแถวนี้ก็ไม่เจอตัวอะไร เพราะฉะนั้นของพี่ก็จะจบเท่านี้แล้วพี่ก็เอาคิวที่เหลืออยู่ในมือเนี่ย
โหเต็มมือเลย
วางไปช่วยเลี้ยงแกะสิจ๊ะ
แคนแอบหยิบจากกล่องมาคืน เนี่ย
ปึ๊บแล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็ทุกๆคู่1แต้มถูกป่ะคะอันนี้พี่ได้3คู่พี่ได้3แต้มแล้วก็บวกตรงนี้ของพี่ได้เป็นโอ้โหบวกไม่ถูกเลย
15
นี่ไง10 20 30ถูกป่ะ 31 32 33พี่ได้
33
33
33ทีนี้มาดูของแคนไหนเธอจะใช้ความสามารถในการดุกดิกยังไง
แคนจะโดนกินเลข6ใช่ไหมแคนก็ใช้ move เฉียงซ้ายขึ้นบนจากตรงนี้ก่อน
ไหนอะ
เนี่ยใช้นี่
เธอวางแทนเลยวางแทนปึ้
วิ่งขึ้นนู่นกระโดดขึ้น
เด้ง
ง
ไป
ตึง
อ่ะ
แล้วก็ใช้
โอเค
move อันนี้
นี่มันหลบแบบดิจิตอลนี่หว่า
หน้าเนียนนี่หลบมา
ดิจิตอล
แล้วก็เอานี่
ไอ้แคนมันหลบได้หมดว่ะ
ขึ้นมานี่
เอ้ย
กินไป กินว่าวไป
อ๋อก็คือแปลว่าตัวเนี้ยก็คือกินแต่ไม่เจอแกะ
ใช
แล้ว
่ ก็เอา
โอเคแล้วก็แค่เหลือคิวอ่ะเอา
ตะกี้พี่หญิง33
พี่33
แค่เหลือเศษหนึ่ง
ของแค่เหลือเศษ1 1นี่ไม่ได้
แทน28บวก 5
แคนเท่าไหร่ เท่าไหร่
3
7 8 9
10 20
หยิบ10 20
8
33
หุย33 เท่ากัน
เฮ้ย เอาแล้ว
แต่ว่าแคนมีโบนัสอันนี้
อ้าว
เฮ้ยแผลเลย33อันนี้คือแกะที่รอดตัวละแต้ม33ใช่ไหม34 35 36 37 38 39อุ้ย39แต้มตาเยลไหนแกจะ ย้ายแกะแกยังไงอุ้ยเยลมันมีโบนัสตั้งหลายอันอะแคน
นี่อันนี้ของผมไปตายไปก่อนเลยไม่ต้องดิจิตอลอะไรทั้งสิ้นอ่ะแล้วก็อันนี้กินตัวนี้
ไป กินตัวนี้ปึ๋ง
เอาผมก็ใช้นี้เบอร์5นี้ขึ้นมานี่
โอเค
โอเค อันนี้คือตาย
อือฮึ
เอากับนี่
ก็ต้องกินอีก
เอามาตัวหนึ่ง เหลือหนึ่ง
อันนี้เอาออกมาตัวหนึ่งเพราะ
เพราะว่า
ใช้โบนัส
ใช้โบนัสเบอร์ 12
อ๋อใช้โบนัส 12อันนี้คือเอาแกะมา1ตัวแล้วก็อันนี้ได้เซต12แต้ม คิ้วเหลืออันเดียวใช่ป่ะอุ้ยอันนี้เยลเลยอดได้เลยอ่ะใช่ป่ะเพราะคิ้วที่เหลือเธอ ไม่เหลือเป็นคู่อันนี้ใช้ไปยังเมื่อกี้
คิวแหว่ง
ใช้แล้ว
ใช้ไปแล้วโอเคเอาจากเกมไป
นับแต้ม8 7 15 5 19 20 25บวก
25บวก 12
12 30เฮ้ย
37เมื่อกี้เอาเท่าไหร่แคน 38เอ้ย39หรอ
9
แคนมั่วเปล่า
อุ้ย
นับผิดเปล่า
ทำไมฉันกินบวย เป็นเกมประมูลที่แบบหญิงว่ามันเป็น 20 นาทีที่แบบในเกมมันมีการตัดสินใจที่แบบน่าสนใจในเกมใช้ได้เลยค่ะจริงๆกติกาเล่นไม่ยากนะหญิงชอบที่แบบวิธีการ set up อะไม่ว่าจะคือเล่น2คน3คนหรือ4คนคือ set up เหมือนกันหมดเลยคือเริ่มต้นคุณได้แกะ9ตัววางอยู่บนบอร์ดแล้วก็มีคิวเริ่มต้นทั้งหมดก็คือมีคนงานทั้งหมด9คนสำหรับคนเล่นครั้งแรกจะมีสับสนหน่อยสำหรับวางตัวที่เป็นโทเค็นพิเศษว่าโอเคอาจจะต้องวางสีส้ม3อันสีเหลือง2อันแต่ว่าตรงนี้ตัวบอร์ดก็จะมีสัญลักษณ์บอกว่าเราจะต้องวางเท่าไหร่ซึ่งถ้าเกิดว่าเล่นคนน้อยอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะมีโทเค็นบางอันที่เหลือซึ่งเราก็จะเก็บออกข้างนอกเกมแต่ว่าไม่ว่าเล่นกี่คน set up ก็เหมือนกันในเกมค่ะหญิงว่ามันการที่มันเป็นการประมูลซึ่งหญิงว่าถ้าเกิดใครที่เคยเล่นแบบ No Thanks จะคุ้นเคยกับระบบการประมูลแบบนี้คือเราเหมือนใน No Thanks เนี่ยมันเหมือนเรามีเหรียญนะถ้าเราไม่อยากได้การ์ดใบนั้นเราก็คือส่งเหรียญแล้วก็ผ่าน No Thanks ซึ่งระบบการประมูลของเกมนี้หญิงว่าแบบก็คือยืมระบบของ No Thanks มาใช้ระบบการประมูลง่ายแล้วก็แบบเข้าใจไม่ยากเลยก็คือถ้าเกิดเราแบบไม่อยากได้หมาป่าตัวนั้นอ่ะเราก็คือส่งคนงานไปไล่แล้วก็คือขอผ่านนะแต่ว่าเกิดคนงานเราใกล้หมดอ่ะอาจจะต้องยอมเพื่อจะแบบเสียแกะตรงตำแหน่งนั้นไปแต่ว่าเราก็จะได้คนงานมาด้วยซึ่งหญิงชอบในสิ่งที่แบบตัวเกมอะค่ะมันมี twist ตอนจบเกมตรงที่คือในเกมอะเราพยายามจะทำทุกวิถีทางแหละที่จะไม่ได้หมาป่าโดยเฉพาะหมาป่าตัวที่แบบจะมากินแกะของเราตัวที่แต้มสูงๆแต่สุดท้ายคือถ้าเราแบบผ่านอยู่ตลอดแล้วแบบไม่ยอมแบบเก็บหมาป่าไว้บ้างเลยสุดซึ่งถ้าจบเกมเรามีคนงานไม่พอหรือมีน้อยเกินไป แกะที่เหลืออยู่สุดท้ายคือไม่มีค่า เพราะว่าแบบไม่มีคนงานที่จะแบบมาช่วยเลี้ยงอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราต้อง balance ให้ดีว่าสุดท้ายเนี่ยเราอยากจะให้เหลือคนงานสุดท้ายตอนหลังกี่คน การที่ตัวโทเค็นนะคะที่วางอยู่ตรงเนี้ยมันเป็นวางหงาย เพราะฉะนั้นมันเหมือนเป็น Open Information ที่เราจะรู้ล่วงหน้าว่าหมาป่ามันจะมากินแกะตรงไหนของเราก่อนหลังหรือว่าอย่างเช่นโทเค็นพิเศษเราจะเห็นล่วงหน้าเลยว่าในเกมนี้โทเค็นพิเศษจะออกมาตอนไหนตัวไหนจะมาก่อนมาหลังนั้น เราก็จะคำนวณได้ล่วงหน้าว่าแบบเฮ้ยตัวเนี้ยโอเคเราอาจจะยอมให้หมาป่ามากินแต่เดี๋ยวตัวนั้นอ่ะยังไงฉันก็จะไม่ยอมแน่นอนอะไรเงี้ยมันคือสามารถแบบคำนวณได้ล่วงหน้าอย่างการที่เกมอะค่ะมันมีการวางโทเค็นสีส้ม 3 อันสลับสีเหลือง 2 อันอย่างเมื่อกี้ที่เมื่อกี้เล่นกับเยลมันก็จะแบบในบางจังหวะมันจะมีการแบบนับ turn ได้นิดนึงว่าอย่างเช่นว่าแบบอย่างเมื่อกี้เยลอะเขาอยากได้ตัวโทเค็นพิเศษสีเหลืองมีอันนึงมาเพราะฉะนั้นตอนที่แบบเป็นโทเค็นหมาป่าที่ก่อนที่จะถึงสีเหลืองอันนั้นอะเขาก็เหมือนแบบไม่เอาอะคือเขาจะไม่เอาแล้วก็เขาก็ลุ้นอะไปลุ้นว่าขอให้ can ได้พอ can ได้ปุ๊บพอถึงการประมูลตัวโทเค็น Special Ability สีเหลืองปุ๊บเนี่ยเขามีสิทธิ์คนแรกปุ๊บคือเขาเลือกที่จะหยิบไปเลย แล้วก็แบบได้ตัวคนงานไปด้วยซึ่งหญิงมองว่ามันเป็นการตัดสินใจในเกมที่น่าสนใจทีเดียว ส่วนใหญ่จุดอ่อนของเกมที่เป็นระบบประมูลจะอยู่ที่จำนวนผู้เล่นว่าเกมแนวนี้เล่น 2 คนไม่สนุกอย่างแบบFor Sale ก็เป็นเกมหนึ่งที่เป็นเกมประมูลซึ่งเล่น 2 คนไม่ได้หรืออย่าง No Thanks เนี้ยเล่น 2 คนในคู่มือก็คือเขียนว่าเล่น 2 คนได้แต่ว่าเล่นแล้วมันจะจืดๆหน่อยแต่ตัวนี้หญิงลองเล่น 2 คนหญิงว่าเกมก็ใช้ได้นะคะคือแน่นอนค่ะเล่นคนเยอะมันอาจจะสนุกกว่าตรงที่มันแบบมีการลุ้นว่าแบบใครจะได้มีการวน turn เล่น 2 คนมันจะมีความแบบตาต่อตาฟันต่อฟันนิดนึงมันจะมีความแบบ cutthroat มากแบบถ้าฉันลงเธอจะเอาไปเลยหรือว่ามันจะมีการวัดใจนิดนึงอ่ะแต่ว่าหญิงว่าเป็นก็เกม 2 คนที่แบบสามารถเล่นได้เพลินๆเหมือนกันสำหรับตัวนี้ อันนี้อาจจะมีคอมเมนต์นิดหน่อยในเรื่องของ artwork ที่ตัวบอร์ดตรงกลางหญิงรู้สึกว่าตัวสัญลักษณ์ที่เป็นแบบตรงตัววางข้างๆตรงนี้สีส้มสีเหลืองหญิงว่ารู้สึกว่าใช้บอร์ดกลางยังไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่รวมถึงสัญลักษณ์ข้างๆไม่ใช่ว่ามองยากแต่รู้สึกว่ามันน่าจะแบบทำให้ง่ายกว่านี้ได้ จริงๆด้านหลังเมื่อกี้มันมีแบบสกอร์ให้วางด้วยนะเมื่อกี้ตอนสกอร์ตอนจบก็ไม่ได้พลิกให้ดูว่ามันเป็นตัวนับแต้มทำให้เราแบบไม่ต้องมานั่งจำเอาว่าเมื่อกี้เราได้แต้มเท่าไหร่ก็เป็นเกมที่เล่นเพลินๆดีค่ะสำหรับใครที่อยากได้เกมประมูลซึ่งอย่างที่เห็นคือเกมมันมีดวงอยู่บ้างค่อนข้างน้อย แต่ว่าความสามารถของ Special Tile เนี่ยโดยเฉพาะตัวที่เป็น move แกะมันทำให้ตอนจบเกมมันแบบมันยังตัดสินไม่ได้อะว่าแบบเฮ้ยใครจะชนะจนกว่าคุณอาจจะใช้ความสามารถในการที่จะ move ขึ้น move ลงเปลี่ยนแล้วก็อาจจะไอหมาป่าตรงที่แบบโทเค็นที่เรามาที่มันมากินตรง middle ของเราอย่างเงี้ยเราอาจจะหลบมันไปก่อนพอมันกินเสร็จปุ๊บเราค่อยสลับมันกลับขึ้นมา ซึ่งตรงเนี้ยมันทำให้ตอนจบเกมอ่ะมันสามารถมีท่าให้เราพลิกแพลงหลายอย่างพอสมควรเลย ก็จะเป็นจุดตัดสินใจน่าสนใจในเกมตัวหนึ่งเลยค่ะสำหรับตัวนี้ Foggy Wooly ก็สำหรับใครที่สนใจมาลองเล่นกันได้นะคะ ที่Lanlalenค่ะ แล้วเดี๋ยวสำหรับคลิปหน้าสำหรับเกมที่เป็นไทย Developer เราจะหยิบเกมอะไรมารีวิวกันอย่าลืมติดตามชมนะคะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ